สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปเราคลิปนี้เราก็จะมาในข้อที่ว่า คุณเป็นได้แค่ไหนในสายตาของคนรอบตัวคุณส่งผ่านพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณ พลังงานของคุณเป็นกลุ่มของชาวลัคนาราศีไหล อยู่เลยนะธาตุลมมิถุนตุลกุม เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลมนะคะมาราศีเมษราศีพิจิก แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟแล้วก็แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี สอง ยี่สิบ สามสิบสาม ห้า สิบเจ็ด สิบแล้วก็ยี่สิบห้านะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะ มีเทพศุกร์ พระแม่คงคาพระเพลิง แล้วก็พระเทวฤาษีนะคะองค์เทพศุกร์เนี่ยเป็นพลังงานของเทพแห่งโภคทรัพย์มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความรัก นะมีมีในเรื่องของ การ ได้รับความสมบูรณ์พูนสุขร่าเริงแจ่มใสแล้วก็สะดวกทั้งกายแล้วก็ใจนะคะชีวิตของคุณจะได้พบเจอแต่ความสำเร็จในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานโดยเฉพาะเรื่องราวของความรักโดดเด่นมากๆคนโสดจะได้มีโอกาสพบเจอความรักหรือว่าตกหลุมรักใครบางคนในช่วงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะต้องระวังในเรื่องของการลุ่มหลงนะคะหลงตัวเองนะคะหรือว่าลุ่มหลงในเรื่องของการใช้ชีวิตที่เสพสุขหรือว่ารักความสะดวกสบายนะคะลุ่มหลงในเรื่องอบายมุขต่างๆนะคะ แล้วก็พลังงานของคุณนะองค์พระแม่คงคาเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีพื้นฐานในด้านจิตใจที่มีความเมตตา อ่อนโยนมีจิตใจกว้างขวางเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักการเห็นอกเห็นใจแล้วก็เป็นผู้ให้ นะคะแล้วก็มีความน่ารักเป็นที่พึ่งของคนอื่นๆได้เป็นอย่างดี ก็ถือได้ว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในเรื่องของ บุคคลที่ได้ รับ นะคะผลประโยชน์นะในเรื่องของการที่ตัวของคุณเป็นคนที่ใจกว้างเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่น นะแล้วก็ยังเป็นคนจิตใจดีน่ารักเนี่ยก็เป็นคนที่เรียกว่าทันสมัยนะมีจิตใจที่กว้างไกลแล้วก็มีเรื่องของบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะช่วยเหลือแล้วก็เห็นอกเห็นใจเนาะก็ได้รับความรักความเมตตานะมีณเมตตา พลังงานของเทพเพลิงนะคะ ตัวของคุณนะคะอาจจะมีความเดือดเนื้อร้อนใจมีความขัดแย้งมีการทะเลาะวิวาท หรือว่านะคะทำให้ทุกข์กายไม่สบายใจนะแล้วก็ควรที่จะ สงบจิตสงบใจใช้ความเยือกเย็นความสุขุมในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างนะคะอย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา ณ ช่วงนี้นะจะเป็นช่วงที่ตัวของคุณมีความร้อนรุ่มอึดอัดกับที่ทำงาน บรรยากาศภายในองค์กรเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือว่าความตึงเครียด ที่ทำให้รู้สึกเบื่องาน อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะออกงาน ควรใช้เหตุและผลในการพิจารณาการไตร่ตรองนะคะ เพราะจะเกิดผลเสียตามมาด้วยเนาะ ก็จะเป็นช่วงของการที่แบบอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างมาก หรือว่ามีรายรับที่ชักหน้าไม่ถึงหลังติดขัดในเรื่องของปัญหาการเงินบ้างนะคะ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระเทวฤาษี องค์พระเทวฤาษีนะคะ เป็น บุคคลที่มีขุมทรัพย์แห่งปัญญาในด้านของศิลปวิทยานะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีในเรื่องของ การได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ได้รับความเมตตา ความรัก ความเอาใจใส่จากครูบาอาจารย์ หรือว่ามีโชคลาภในเรื่องของการการเรียนการศึกษา ถ้าหากจะไปศึกษา หรือว่าไปเรียนต่อในศาสตร์ขณะแขนงไหนๆ ความรู้ต่างๆนะคะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มามอบความรู้ให้นะคะ ก็จะได้รับครูบา เอ่อ ได้รับการสั่งสอนนะ จากครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ที่แท้จริงนะ ให้แตกฉานในวิชานั้นๆ แล้วก็ยังมีความโชคดีในเรื่องของการเงินแล้วก็ทรัพย์สินด้วยนะคะ และเรามาดูพลังงานของคุณนะคะไพ่ Spirit นะคะ Guideline Guideline พลังงานของคุณ moving forward นะคะ เป็นพลังงานของการที่ตัวของคุณควรที่จะก้าวไปสู่ นะข้างหน้าเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกนะคะ ตัวของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ในทิศทางที่ดีมากขึ้น หรือว่านะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน นะ หรือว่าจะไปเจอสิ่งที่ดีๆนะ เมื่อเจอ อุปสรรคปัญหาต่างๆ แล้วก็มักที่จะได้รับโอกาสดีๆนะคะ Memory ความทรงจำเก็บความทรงจำเกี่ยวกับ คนที่คุณรัก อะไรดีๆนะ อย่างเช่นเพื่อนร่วมงานสังคมรอบข้างหัวหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่นะ ที่เขารักคุณเอ็นดูคุณนะ คุณก็เก็บ พลังงานตรงนี้ไว้นะคะ ดีกับคนที่ดีกับเราเนาะ แล้วก็ competition เป็นพลังงานของการแข่งขันนะ คุณควรที่จะมีความรู้สึกที่แบบสร้างความกระตือรือร้น สร้างพลังจิต พลังใจ ความกล้าหาญ นะคะ หรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง เพื่อที่จะเรียกความมั่นใจในการทำงาน นะคะ คือแบบเหมือนอย่าให้ตัวเองหมดไฟในเรื่องของการทำงานเนาะ Confrontation นะคะ พลังงานของคุณเนี่ย ขอให้เผชิญหน้า เลือกต่อสู้อย่างชาญฉลาด นะคะ อะไรที่ไม่ควรสู้ อะไรที่ไม่ควรไปเสียเวลาปะทะคารมไปตอบโต้นะคะ ก็ไม่ ไม่ต้องไปสนใจนะ สนใจในสิ่งที่แบบ คือมันจะทำให้คุณมีในเรื่องของ โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตดีกว่า หรือว่าคนที่แบบมากลั่นแกล้งนะ มายุแย่ให้คุณโกรธให้คุณโมโหเนี่ยคุณไม่ต้องไปแข่งขันกับเขาไม่ต้องไปตอบโต้กับเขา ปล่อยให้ให้เขาบ้าบอคอแตกไปเองนะ ส่วนตัวของคุณก็มาโฟกัสในสิ่งที่สำคัญเนาะ Friendship พลังงานของมิตรภาพนะ ควรที่จะเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อนที่ดีสังคมที่ดีจะดีกว่านะคะ เรามาดูพลังงานตัวตนของคุณ ณ ตอนนี้เวลานี้ คุณมันแน่แค่ไหนในสายตาของคนรอบตัวนะ พลังงานตัวตนของคุณเป็นอย่างไรที่คุณแสดงออกให้บุคคลอื่นได้เห็นนะ ถึงศักยภาพ ถึงความแน่นอนนะ ถึงความแน่ ของคุณนะ ถึงความจริงของคุณ ความโดดเด่นในตัวของคุณนะคะ Page of Cups นะคะ พลังงานของคนที่ยังมีอายุยังน้อยนะคะ แต่ก็มีความขยัน มากๆ มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ ขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมประสบการณ์เพิ่มเติมนะคะ โอกาสให้กับตัวเองนะ เป็นคนที่ มักที่จะนะคะ ชอบในเรื่องของการเดินทางนะคะ ศึกษาหาความรู้นะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าหยิบจับธุรกิจการงานที่เป็นอาชีพอิสระก็ได้นะคะ เป็นผู้ที่มีความ มีลักษณะของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีวุฒิภาวะ มีความมั่นคงในด้านของจิตใจ แม้จะมีความเป็นเด็กอายุน้อย แต่ก็เป็นคนที่เรียกว่า มองดูแล้วนะคะ ในเรื่องของความคิดทัศนคตินะคะ มีความมั่นคงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากๆ เป็นผู้ที่น่าเคารพ น่าเชื่อถือในความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่จิตใจดี มีเมตตา ได้รับโอกาสดีๆนะคะ ได้รับความรักความเมตตา จากคนรอบข้าง หรือว่านะตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมาจากการที่ตัวของคุณใฝ่รู้ใฝ่เรียน หมั่นขยันนะคะ แล้วก็ศึกษาหาความรู้นะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในเรื่องของอาชีพการงานตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ แม้จะดูเหมือนกับว่าไม่ ไม่มีพิษไม่มีภัยหรือว่านะ เป็นคนที่แบบเหมือนไม่มีอะไรเลยอะ แต่ดูแล้วนะคะ ชีวิตของตัวของคุณเนี่ยคือมีความรู้มีความสามารถนะคะ เทียบเท่ากับ คนที่ เรียนมาสูงๆ หรือว่าประสบการณ์ชีวิตของคุณเนี่ยทำให้ตัวของคุณ มีความมั่นคงในด้านของ ทัศนคตินะคะ ปัญญา แล้วก็ความคิดความอ่านที่ฉลาด เอ่อ เรียกว่าเฉลียวฉลาดนะคะ มีไหวพริบในเรื่องของการดำรงชีวิต แล้วก็ทำสิ่งต่างๆได้ดีอ่ะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า คือ ตัวของคุณฝึกฝนมาด้วยตัวของคุณเองนะแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆนะมีความที่มุมานะพยายามอุตสาหะนะคะเหมือนเรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จมาได้เนาะก็ถือได้ว่าคือเหมือนกับว่าเอ่อความรู้ที่คุณได้รับมาสิ่งที่คุณได้ฝึกฝนเรียนรู้มาเนี่ยคุณนำมาพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะจนเป็นผู้ที่สามารถที่จะ เอ่อดูแลตัวเองประกอบสัมมาอาชีพธุรกิจการงานเป็นของตัวเองได้ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณมันแน่แค่ไหนในสายตาของคนรอบตัวนะมาดูซิว่า สิ่งที่คนรอบตัวมองมาที่คุณนะคะคุณมันแน่แค่ไหน เรื่องอะไร พลังงานของคุณมันแน่แค่ไหนเรื่องอะไรในสายตาของคนรอบตัว เรื่องที่หนึ่ง หกดาบ Queen of Pentacles นะคะคุณเป็นคนที่ มีในเรื่องของความรู้ความสามารถ นะที่เอาตัวรอดได้ในเรื่องของการเงินนะ การงานความรู้ของคุณ สิ่งที่คุณเรียนรู้มาคุณสามารถที่จะนำมา เสริมสร้างรายได้นะคะที่ ทำให้คุณเหมือนกับเรียกว่าคือเก่งฉลาดในการ หารายได้ นะคะหาเงินเก่งนะคะทำอาชีพได้หลายอย่างเงี้ยทั้งๆที่อายุยังน้อยก็ได้นะหรือว่าเป็นคนที่แบ่งสรร ในเรื่องของเวลาการบริหารชีวิตได้เป็นอย่างดีอ่ะคือแบบเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูในเรื่องของการ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะ คุณมันแน่แค่ไหนในสายตา ของคนรอบตัวนะคะ สามดาบสี่ถ้วย พลังงานตรงนี้น่าที่จะเป็นพลังงานของคนที่เป็นสังคมรอบข้างของคุณนะ คนที่ดูถูกดูแคลนคุณคนที่ดูหมิ่นเหยียดหยามคุณในความรู้ในความสามารถของคุณนะคะบอกว่าเนี่ยเออคุณน่ะไม่สามารถที่จะร่ำรวยได้หรอกไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้หรอกเนี่ยอายุยังน้อยเนี่ยคือแบบ เออเป็นคนที่เหมือนกับ ไม่ฉลาดอารมณ์นี้เขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ดูเหมือนไม่ค่อยฉลาดไม่ค่อย มีอะไรนะดูนิ่งๆดูเฉยๆนะไม่น่าที่จะมีความรู้ความสามารถโดดเด่นอะไรนะคะแต่ คุณกลับไม่ได้สนใจคำพูดของเขานะปล่อยให้เขาพูดปล่อยให้เขาเห่าหอนไปเถอะ นะสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาดูถูกคุณไว้เนี่ยนะคุณไม่สนใจเลยฉันเอาเวลามาพัฒนาชีวิตของฉันนะคะเอามาฝึกจิตเอามาทำธุรกิจการงานนะมาโฟกัสในสิ่งที่ จะทำให้ตัวของคุณมั่งคั่งร่ำรวยสำเร็จนะดูถูกฉันไปเถอะพอวันเวลามันผ่านไปชีวิตของคุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง นะแล้วพวกคนเหล่านั้นก็มีความรู้สึกนะรู้สึกผิด ที่ดูถูกคุณที่ดูถูกเหยียดหยามคุณว่าคุณไม่สามารถที่จะ เออ ไปรวยได้ไปสำเร็จได้ไปมีชื่อเสียงได้หรอกเอาตัวไม่รอดหรอกอารมณ์นี้สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถที่จะพิสูจน์ตัวตนของคุณให้เขาได้เห็นว่าเอ้ยคุณสามารถ รวยได้สำเร็จได้นะด้วยตัวของคุณเองนะเออไปเริ่มต้นทำงานอะไรคือคุณไม่กลัวหรอกนะคะเพราะว่าคุณมีความรู้อยู่แล้ว คุณมีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะคำดูถูกของเขาก็เลยแป๊กนะคะคือเขาเสียใจกับสิ่งที่เขาพูดดูถูกเหยียดหยามคุณนะคะมองคุณในแง่ลบๆและนะคะคุณมันแน่แค่ไหนในสายตาของคนรอบข้าง พลังงานของคุณนะเป็นพลังงานของคนที่เด็ดขาดจริงจังนะคะพูดคำไหนคำนั้น แล้วคุณก็เหมือนกับว่าคือแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับความยุติธรรมนะจากที่ทำงาน หรือว่าสิ่งที่คุณเหมือนทุ่มเทกำลังกายกำลังใจไปเนี่ย แล้วคุณก็ไม่ได้รับผลประโยชน์หรือว่าทำดีไปทำงานซื่อสัตย์นะตรงต่อเวลานะคะ ทำดีทุกอย่างนะคะปฏิบัติตามหน้าที่ที่ทำงานที่แบบคุณเคยทำงานประจำอะนะเป็นลูกน้องเป็นลูกทีมเขาคุณก็ทุ่มเททำดีทุกอย่าง แต่คุณก็ไม่เคยได้รับ ความยุติธรรมเลยเขาไม่เคยเห็นคุณค่าคุณค่าในตัวคุณเขาไม่เคยเห็นประโยชน์ นะในตัวของคุณเลยเวลาที่คุณอยู่ทำงานด้วยเนี่ยคือแบบ ไม่เคยเห็นความรู้ความสามารถของคุณนะคะแล้วคุณก็เลยตัดสินใจที่แบบเออเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่านะคะไป ไปทำงานใหม่ไปสร้างอาชีพธุรกิจการงานเป็นของตัวเองดีกว่านะในเมื่อทำอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะเขาไม่เห็นความดีไม่เห็นความสามารถของคุณก็ไม่เป็นไรนะเราไปทำธุรกิจการงานที่ใหม่ ไปมองหาที่ใหม่นะคะที่ดีกว่ามันเหมือนกับว่า สิ่งเหล่านี้ ทำให้ตัวของคุณเข้าใจเลยว่าไม่ต้องไปเรียกร้องหาความยุติธรรมจากใคร หรือจากสถานที่ทำงานที่ไหนๆเพราะว่า ตัวของคุณสามารถที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวของคุณเองด้วยการที่ ทำธุรกิจการงานที่คุณรักแล้วมันจะประสบความสำเร็จเนี่ยลงทุนลงแรงลงกำลังกายลงกำลังใจ นะทำธุรกิจการงานของตัวเอง ให้มันสำเร็จดีกว่านะถ้าไปเป็นลูกน้องไปเป็นลูกทีมนะคะมีหัวหน้าไม่ดีก็ชีวิต นะไม่เจริญรุ่งเรืองหรอกนะโดนขัดแข้งขัดขาเนี่ยนะฉะนั้น อย่าไปเหนื่อยไปเสียเวลาเรียกร้องความยุติธรรมจากคนเหล่านั้นนะมาพิสูจน์ตัวตนแท้จริงของคุณด้วยการทำธุรกิจการงานของคุณให้มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จดีกว่านะคะ เขาบอกว่าคุณมันแน่คือแบบว่าคุณไม่ได้เรียกร้องหาความยุติธรรมให้ตัวเองอะแต่คุณมาทำ เอ่อความยุติธรรมให้กับตัวของคุณเองโดยการที่ทำธุรกิจการงานนะประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียง นะคะคุณมันแน่แค่ไหนในสายตาของคนรอบข้างของคุณนะคะ ความมุ่งมั่นความอุตสาหะของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณ ทำมานะคะ คุณเหมือนเสียแรงเอ่อเสียกำลังกายเสียกำลังใจนะหรือว่า คุณมีความรู้สึกเหมือนอยากจะ สร้างความสมบูรณ์ให้กับตัวเองอะสร้างความสุขให้กับตัวเองหรือว่าอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะอยากจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นเขาคุณก็เลยมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นภรรยาที่ดีเป็นสามีที่ดีนะก็เลยเหมือนกับว่าเลือกที่จะ ปฏิบัติตัวเองนะเลือกที่จะสร้างอนาคตให้กับตัวเองด้วย เอ่อกำลังกายกำลังใจของตัวเองโดยที่แบบไม่หวังพึ่งใครนะคะไม่ได้สนใจว่าใครจะดูถูกดูแคลนคุณในเรื่องของการเงินหรือว่าดูถูกดูแคลนคุณในเรื่องของฐานะต่ำต้อยแต่คุณนะคะเอาคำดูถูกของคนหรือว่าเอาสายตาของคนนั้นนะที่ดูถูกคุณว่าคุณไม่มีทางสำเร็จหรอกนะคะมาสร้างแรงกายแรงใจในการพัฒนาตัวเองนะจนเป็นพลังงานของ The Empress The Emperor อะ คือคนที่มีธุรกิจการงานมั่งคั่งร่ำรวยและสำเร็จด้วยตัวเองนะไม่จำเป็นที่แบบจะต้องพึ่งพาคนในครอบครัวเลยไม่จำเป็นที่ต้องพึ่งพาอาศัยนะ คนใกล้ตัวเลยอารมณ์เนี้ยคุณทำด้วยตัวเองคุณคุณสร้างความสำเร็จสร้างความมั่นคงอาชีพการงานด้วยตัวของคุณเองนะคะความร่ำรวยด้วยตัวของคุณเอง คุณมันแน่แค่ไหนในสายตาคนรอบข้างนะคะคุณเป็นที่รักของ คนในครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่าเป็นคนที่มีความ พยายามเพียรพยายามมีความอดทน นะที่อยากจะทำให้ครอบครัวมีความสุข หรือว่านะตัวของคุณถ้าเป็นเอ่อคุณพ่อคุณแม่นะ คุณก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีนะคะปฏิบัติตัว นะคะที่จะทำให้คนในครอบครัวมีความสุขอะเป็นคนที่เรียกว่า พลังงานของคุณอะ คือมีในเรื่องของความมีเสน่ห์นะ มีในเรื่องของความมีเสน่ห์ต่อบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง นะแล้วก็เหมือนกับชีวิตครอบครัวของคุณอาจจะเหมือน มีใครสักคนหนึ่งที่มี ความเจ้าชู้หรือว่าความโดดเด่นนะคะ ที่ทำให้ มีคนเข้ามารักมาชอบก็ได้นะเออความเจ้าชู้ของคุณเนี่ยแม้คุณจะมีปัญหาชีวิตรัก ที่เหมือนกับเป็นรักซ้อนหรือว่ามีหลายครอบครัว แต่คุณก็พยายามที่จะเหมือนกับประคับประคองหรือว่าดูแลทุกๆคนให้มีความสุขได้อารมณ์นี้เหมือนมีหลายบ้านเหมือนจะต้องรับผิดชอบหลายบ้านนะคะแต่ก็ยังสามารถที่จะดูแลทุกคนที่เป็น บุตรบริวารของคุณหรือว่าเป็นคนในครอบครัวของคุณให้มีความสุขได้อารมณ์นี้นะคะ หรือว่าในสายตาของคนอื่นที่มองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้นะคะ แต่คุณก็ยังเป็นคนที่รักภรรยาสามีนะคะ รักคนในครอบครัวหรือว่าปฏิบัติตัว ดูแลเขาเป็นอย่างดีเนาะ ก็เหมือนถูกดูถูกนั่นแหละว่าเป็นคนเจ้าชู้ แต่คือเจ้าชู้แล้วไงนะคะ หรือว่ามีแฟนหลายคนแล้วไง แต่สามารถดูแลได้หลายคนนะ สามารถดูแลให้ทุกคนมีความสุขได้นะ อารมณ์นี้นะคะ คุณมันแน่แค่ไหนในสายตานะ คนรอบตัว พลังงานของคุณมีพลังงานของความที่แบบเหมือน เรียกว่า น่าที่จะเป็นคนขี้หึงนะคะ อะไรที่เป็นของของคุณนะ ความสัมพันธ์ของคุณหรือว่า ใครที่เป็นแฟนคุณ ใครที่ได้เป็นแฟนคุณเนี่ย คุณรัก แล้วก็ไม่เคยลืมเขานะ ไม่เคยที่จะเหมือนกับว่านินทาเขาหรือว่าพูดจาใส่ร้ายเขาอารมณ์เนี้ยนะ ใครที่แบบเหมือนคุณอาจจะเคยแต่งงาน เคยมีครอบครัว เคยมีแฟน มีคนรักที่หักหลังคุณ แต่คุณก็ไม่เคยที่จะพูดเล่าถึงอดีต อันเจ็บปวดนะ ของคนรักในอดีต ในรูปแบบของความเสียหายอะ คือแบบไม่เอาเขามานินทา ไม่ใส่ร้ายเขา หรือว่าไม่ถือโทษโกรธเขานะ ว่าเขาเนี่ยเป็นคนเอ่อทรยศหักหลังคุณอารมณ์นี้ก็ได้นะคะ มันเหมือนกับเป็นพลังงานของการที่แบบคุณไม่อยากจะพูดถึงความรักในอดีตอีก หรือว่าแม้ว่าเขาจะเป็นคนไม่ดียังไง แต่คุณก็ไม่ได้สนใจนะคะ คุณเหมือนกับมองไปที่อนาคตข้างหน้ากับความรักใหม่นะคะ อดีตมันก็คืออดีต อยากให้จะจบไปนะคะ ประมาณที่แบบปล่อยให้เรื่องราวความรักในอดีตนะจบไปเลยนะคะ แล้วก็ให้คนคนนั้นหรือว่าคนที่ทำร้ายคุณน่ะนะ เขามีความสุขกับชีวิตใหม่ของเขา คุณมันแน่แค่ไหนในสายตาของคนรอบตัวนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นเฉพาะด้านนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่สามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถ ความชำนาญเฉพาะด้านของคุณเนี่ย เอ่อ สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคุณได้นะคะ คุณอาจจะทำอาชีพหลายอย่างนะคะ แล้วก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชื่อเสียง มีความร่ำรวย มีคนรู้จักคุณนะคะ แต่คุณก็มักที่จะเหมือนกับว่าไม่ชอบที่จะเปิดเผย อ่า อาชีพการงานที่คุณทำประมาณเนี้ย คือเหมือนถ้าแบบคุณเป็นหมอดู คุณก็ไม่อยากจะให้ใครรู้ว่าคุณเป็นหมอดูนะ หรือว่าคุณทำอาชีพเสริมนะ ที่แบบเหมือนกับว่าจะต้องทำธุรกิจการงานที่แบบ มีการเดินทางไปไหนมาไหนตลอดเนี่ยคุณก็ไม่เปิดเผยนะว่าคุณทำอะไรประมาณเนี้ยคือ อาชีพหรือว่าสิ่งที่คุณทำความรู้ความสามารถความโดดเด่นที่คุณเหมือนกับ อยากจะแอบทำนะไม่อยากจะให้คนรู้จักคุณ นะ คุณอยากจะเหมือนกับว่า ใช้อาชีพเหล่านี้นะคะ ช่วยแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆให้กับคนอื่นนะประมาณที่แบบถ้าเป็นหมอดูเป็นครูบาอาจารย์ นะเป็น เอ่อพ่อมดหมอผีอะไรเนี้ยคือแบบต้องเป็นคนที่สนิทกันกับคุณเท่านั้นที่จะรู้ว่าคุณมีความโดดเด่นเฉพาะด้านตรงนี้นะคะบางคนก็คือแบบไม่อยากจะให้คนอื่นๆรู้นะว่าเออไปทำอะไรมาหรือว่าไม่อยากจะให้คนอื่นรับรู้เรื่องราวที่แบบ พลังงานของคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะถ้าเป็นคนที่เคยแต่งงานเคยมีครอบครัวมาหลายคนก็ไม่อยากให้คนอื่น มารับรู้เรื่องราวส่วนตัวอารมณ์นี้นะคะ และคุณมันแน่แค่ไหน ในสายตาของคนรอบตัว ตัวของคุณมีความอดทนนะคะเป็นคนที่ใจเย็นเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้น มีการวางแผนอนาคตนะคะ ไว้เป็นอย่างดีในเรื่องของการลงทุนบางท่านก็เหมือนกับว่าคิดอยากจะ เปลี่ยนแปลงอนาคตข้างหน้า ด้วยนะความร่ำรวยความสำเร็จหรือว่านะคะการกินการใช้ณปัจจุบันนี้คือคุณเป็นคนทำงานหนักเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะทำธุรกิจการงานหรือว่ามีผลประกอบการรายได้ที่แบบมันมั่นคงในอนาคตข้างหน้าโดยที่อนาคตข้างหน้าไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งทำงานอีกแล้วนะมีเงินเก็บมีเงินออมมีเงินหุ้นมีผลกำไรตอบแทนในอนาคตข้างหน้านะจะได้สุขสบายจะต้องไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะอารมณ์นี้เลยเหมือนกับสิ่งที่คุณวางแผนนะคะในอนาคตข้างหน้ามันเป็นเหมือนกับเรียกว่าแผนการ นะ ชีวิตการวางแผนชีวิตการวางแผนการเงินนะเพื่ออนาคตข้างหน้าที่สุขสบายของคุณนี่แหละคุณมันแน่ในเรื่องของการที่เป็นนักคิดนักวางแผนนักออกแบบนะคะในเรื่องของอนาคตป้องกันในเรื่องของปัญหาการเงินได้นะคะชนะอุปสรรคชนะปัญหาได้เป็นอย่างดีคือแบบไม่ว่าคุณจะมีเหตุการณ์มีเรื่องราวปรับเปลี่ยนนะเศรษฐกิจจะเปลี่ยน นะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานก็ไม่ได้มีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินเพราะคุณมักที่จะเป็นคนที่ชอบวางแผนในเรื่องของการเงินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่แหละคุณมันแน่ ในสายตาของคนรอบตัวแบบนี้เองเนาะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางของคุณทุกการติดตามค่ะ